สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับ Fishing Trip นะครับวันนี้เป็นทริปแก้มือครั้งที่3นะท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาไป เกาะสะเก็ดเหมือนเดิมนั่นท่านผู้ชม นะครับจะลองไปตีหมึกดู แล้วก็จะลองเคาะไมโครอยู่แถวกองหินกองแถวๆนั้นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงผลงานวันนี้นะครับ กับเรือคายักคู่ใจครับคายักซิ่ง ปีศาจเขียว ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับเดินทางจากนี้ไปก็ใช้เวลาประมาณสัก20 นาทีน่าจะได้นะครับ โอเคไปกัน เดินทางแล้วครับ เรา ไปเบาๆวันนี้ลมเบาครับลมเบาเดี๋ยว เดินเบาไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบนะวันนี้มีเวลาอยู่ทั้งวันนะครับ <laughs> ไปกันออกเดินทาง ใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับเกาะสะเก็ดอยู่ฝั่งนี้นะถ้ามีเวลาเดี๋ยว จะพาขึ้นเกาะสะเก็ดนะครับ <laughs> มีเวลากับคำว่าถ้าหมึกไม่จับนะท่านผู้ชมถ้าไม่มีผลงานเดี๋ยวจะพาขึ้นเกาะสะเก็ด ประมง เรือเล็กก็ นะครับ <laughs> ความเร็วของเรือเราตอนนี้ประมาณ7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่เดินแรงมากบิ๊กฟิตใส่เครื่องแล้วเดินแรงและท้ายจมนะผู้ชมผมยังไม่ได้แปลงท้ายนะครับ ไปกันจุดหมายแล้วครับท่านผู้ชม ดับเครื่องแล้ว พายเดินเบาเข้าไปนะครับวันนี้เราจะมาตกหมึกนะเน้นการตกหมึก เป็นหลักนะครับ หินอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะครับ โอ้เชื้อลูกปลาเพียบเลย <coughs> น้ำ3 เมตรกว่าๆนะครับ เราจะเน้นตกหมึกเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะไล่ทั้งหมดแหละโซนนี้นะครับไปเดี๋ยวเข้าหมายกันก่อนนะครับเตรียมอุปกรณ์แล้วค่อยมาว่ากันเนาะ น้ำแค่2-3 เมตรนะ อาศัย เหยื่อ 2.5 ดูดิว่า จะมีผลงานให้เราไหมท่านผู้ชม นะครับ หาก่อน ดูที่ว่าคันนี้เอามาแล้ว มันจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วไหมที่ว่า <coughs> หลุดเป็นว่าเล่นเลยท่านผู้ชม รอบที่แล้วนะครับ วาย หน้า ตีไปหน้าโคตรเลย ตกหมึกมันยากตรงที่ หาหลุมนี่แหละท่านผู้ชม หาจุดที่หมึกมันอยู่ นะครับ อยู่ โซนนอกๆเมื่อกี้โซนนี้นะครับมันจะมีหินโซนนี้ ปล่อยไหลไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆน่าจะมี ตัวเข้ามาจับบ้างนะครับ บิ๊กฟิชมัน ต้านลมดีเหลือเกินท่านผู้ชม <laughs> นิดๆหน่อยๆปลิวลมแหละ ถ้าเป็นรัวก็น่าจะ นิ่งกว่า บิ๊กฟิชมันจะต้านลม โดนไอ้นี่ พัดหน่อยก็เอาแล้ว แล้วท่านผู้ชม อู้ ใหญ่นะตัวเนี้ย มองเห็นกันหรือเปล่า มองเห็นกันหรือเปล่า นะครับ ใส่ใช้ได้เลย <laughs> เล่นแรงเล่นหนักไม่ได้เอา แรงเพราะว่า เจอคลื่นเนี่ยอู้ตัวสวย แล้วสวิงหมานเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ สวิงนะโอ้ยติดสองหนวด ได้อยู่นะครับ โอ้ยว้าดำ คุณผู้ชม มาแล้วครับหมึกตัวแรกโอ้ย หมึก นี่หมึกตัวแรกมาแล้ว อยู่ลายนี้ท่านผู้ชม อยู่ลายนี้ครับ อยู่ลายนี้ ไปทำอะไรอยู่ฝั่งโน้น โอ้ย ดำปึ๊ดเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องพายเข้า ผมว่า เดินเครื่องแล้วทิ้งสมอนู่นดีกว่าเนาะไปโอ้เบรกออกท่านผู้ชม ถึงก็ลอกออกเลยครับ ลอกลั่นเลยตอนนี้ แล้วสวิงหมาเราอยู่ไหน สวิงหมาเรา อ๋อเจอแล้วท่านผู้ชม หมาแล้วครับ ตัวสวยครับ สวยเหมือนเดิม โอ้ มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับท่านผู้ชม เยี่ย เหยียบสวิงตัวเองสักนี่เลยโอ้โห โอ้ ต้องจับอย่างนี้สิ ตัวสวยครับ ว้าว อีกมาอีกหนึ่งท่านผู้ชมโอ้ ไซส์ผมจะให้ดูไซส์ เอาหลุดไปแล้ว จะให้ดูไซส์ท่านผู้ชม นะครับโอ้โห ดู เต็มมือเต็มมือท่านผู้ชม นะครับ นะโอ้อีก โอ้ โอ้ไซส์แบบ ไซส์ใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม เนี่ยแป๊บนึง ขอแป๊บนึงนะ รู้สึกว่ามันจะ นิ่งกันไป นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันอีกรอบนึงว่า เจอไหม ท่านผู้ชม นะครับ โซนฝั่งเกาะโอ้ ตัวสวยเหมือนกัน ติดอะไรอยู่แล้วครับ มองเห็นกันหรือเปล่า รุนแรงไม่ได้ <laughs> นานๆมันจะติดมาสักทีหนึ่งเราก็แบบ ค่อยๆนะครับค่อยๆนี่ มาละ ตัวเล็กลงมาหน่อยโอ้โห ติดหนวด ติดสองหนวดเลย นี่ มาอีกตัวละ ตัวสวยใช่นะ ตัวยังสวยอยู่โอ้ <laughs> เกือบกัดมือ เดี๋ยว ไล่ ค่อยๆไล่นะ ใช่หรือเปล่า ไว้ก่อน ไว้ก่อน คุณผู้ชม เอาเป็นว่า ลายนี้ลายสุดท้ายเนาะ นะครับ ไปดึงสมอขึ้นแล้วไป ดูกันว่า ลายสุดท้ายเราจะ ได้ตัวไหมนะครับ เดี๋ยวปล่อย เรือไหลไปเรื่อยๆนะ ผมจะปล่อยเรือไหลไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ค่อนข้างเหนื่อยกว่าจะหาตัวเจอนะ หินทั้งนั้นโซนนี้ มันก็จะวิ่ง ผ่านร่อง ปรับทิศทางกัน ทิศทางนะท่านผู้ชมไม่ใช่ทัศนคติ <laughs> ดูสิว่า เราจะ หาตัวก่อนกลับได้หรือเปล่านะ เอาเป็นว่านั่นแหละผมว่า หมึกน่าจะอยู่โซนหลังหินแหละเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายต่อน่าจะ โดนโซนนู้นเดี๋ยวลองหา ตรงนี้ดูก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชม ก็สำหรับวันนี้นะนี่ผลงานเรา นะครับ หมึกไส้สวยจ้ะ หมึกไส้สวยจะเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ นะ3ตัว นะ3ตัวถ้วนนะครับ <laughs> โอเคก็ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำติชมอะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างกันมาได้เลยนะครับ ผลงานวันนี้โอ้ยเหนื่อยมากท่านผู้ชม <laughs> ยังดีที่มีผลงานให้รับชมนะครับเป็นการแก้มือครั้งที่3ครั้งก่อนนี้หลุดเยอะครั้งนี้ไม่ค่อยหลุดเพราะไม่ค่อยมีตัวนะครับโดน3ตัวเน้นๆก็ได้มาหมดเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ผมจะพาไปไหนก็ลองติดตามรับชมดูนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ